ผมหาน้ำ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างในไม่เจอครับถ้ำค่อนข้างจะมืด นี่ผมก็เอาง่ายๆก็กลัวๆนะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นถ้ำงูด้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้ นี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่นี่เป็นวัดที่อยู่บนภูเขาเลยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าที่นี่คือวัดอะไรครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน บนยอดข้างบนนะครับ ที่เขาบอกว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างด้านบนนะครับ
ที่เขาล่ำลือกันว่าที่นี่ มีถ้ำอยู่หลังวัด ซึ่งเป็นภูเขาสูง มีบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้าน ให้ความเคารพ นับถือกันมาแต่ยาวนาน เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำทิพย์ หากใครได้มาตักพรม จะเกิดสิริความเป็นมงคลแห่งชีวิต และที่กล่าวมานี้ นี่ก็คือ ที่สำนักสงฆ์ ดอยน้ำบ่อแก้วดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เอาละครับท่านผู้ชมก่อนอื่นจะเข้าไปบนถ้ำเราต้องเข้าไปกราบขออนุญาตหลวงพ่อหนุนดวง เพื่อความสิริมงคลและเพื่อความสบายใจก่อนนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน บนยอดข้างบนนะครับ ที่เขาบอกว่ามีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างด้านบนนะครับ
นี่ก็เป็นภายในถ้ำนะครับ ที่เราจะเข้าไปเสาะหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำทิพย์นั่นเองครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ทางวัดเขาทำทางไว้ขึ้นบนภูเขาให้แล้วนะครับ ถ้าสมัยก่อนนี่เรื่องการขึ้นเขาเนี่ยเขาจะไม่มีสะพานให้แบบนี้นะครับ นี่คือนับว่าสบายกว่า เมื่อก่อนเยอะมากครับ นะครับ อันนี้เรายังต้องเดินไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ
และนี่ก็เป็นบันไดนะครับที่เขาทำไว้ให้ ไว้เพื่อความสะดวกให้กับคนที่มาถ้ำแห่งนี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าบ่อน้ำที่เขาร่ำลือกันว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อน้ำแก้ว อยู่ตรงจุดไหนของถ้ำฉะนั้นเราจะต้องเดินหาเองครับ เพราะว่าผมไม่ได้ถามเจ้าหน้าที่วัดเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม ระหว่างที่เดินหายังหาไม่เจอนะครับ แต่เมื่อผมมองไป บนยอดเขานะครับ ก็เห็นพระธาตุนะครับ โชคดีมากครับ ได้ขึ้นไปกราบพระธาตุนะครับ ก็คือเป็นยอดพระธาตุอยู่บนยอดภูเขาเลยครับ อย่างน้อยเรายังไม่เจอบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือว่าบ่อน้ำทิพย์นะครับ ก็ยังดีครับที่เราได้เจอพระธาตุอยู่บนยอดเขานะครับ เนี่ยครับเราก็ มองบรรยากาศไปรอบๆนะครับ เอาละครับ อีกนิดเดียวจะสุดยอดภูเขาแล้วครับ และแล้วเราก็มาถึง บนจุดสุดยอดของภูเขาแห่งนี้ ซึ่งมีพระธาตุให้เรากราบด้วยครับท่านผู้ชม และยังมีจุดชมวิว 180 องศา สามารถมองเห็นได้ทั่วทิศทางของจุดนี้ไปยังถนนใหญ่รอบภูเขา ซึ่งเป็นวิวที่หายากมากๆเลยครับ ที่จะเจอแบบนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราจะมองไปนะครับ ก็จะเห็นถนนทางหลวงทางด้านล่าง เฮ้ยท่านผู้ชม มีรอยพระพุทธบาทด้วยครับ
นี่ครับ วัดนี้ก็จะเป็นวัดของจริงนะครับ ไม่ได้เป็นฉากในละครนะครับ นี่ก็คือวัดน้ำบ่อแก้วนี่ผมกำลังจะเข้าถ้ำของที่วัดนะครับ และนี่ก็คือทางลงทางด้านล่างนะครับ บรรยากาศภายในถ้ำนะครับ อันนี้ผมหาน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างในไม่เจอครับถ้ำค่อนข้างจะมืดกลัวๆนะครับ เพราะว่าเขาเขียนว่าเป็นถ้ำงูด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็ขออนุญาตเจ้าที่อะไรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ทางเข้าค่อนข้างจะชันนะครับ เพราะอันนี้เป็นของจริงไม่ใช่เป็นธรรมชาติที่ลอกเลียนแบบนะครับ ก่อนเข้าเราก็ต้องควรถอดหมวกแล้วก็ให้เกียรติสถานที่นะครับ
ผมแนะนำเลยครับว่าไม่สมควรมาคนเดียวนะครับ จุดบางถ้ำบางจุดผมก็ไม่กล้าเข้านะครับ นี่ผมก็เลยมากราบขอหลวงพ่อว่าขออนุญาตเจอบ่อน้ำหน่อยนะครับ พอเดินหาแล้วไม่รู้จะหาตรงไหน หาไม่เจอครับ และก็คือจุดใต้ตำตอจริงๆครับ และหลังจากกราบหลวงพ่อเสร็จแล้วก็มีพวกเราดันเหลือบไปเห็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้านหลังหลวงพ่อนี่เองครับ
นี่ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกี้ผมคิดว่าอยู่ในถ้ำข้างบนแต่จริงๆอยู่ทางเข้าถ้ำนะครับ เจอแล้วครับ
แม่เรียกว่าจุดใต้ตำตอจริงๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบ่อน้ำที่เขาล่ำลือกันนะครับ เอาละครับ ในเมื่อมาถึงสถานที่เจอของจริงแล้วก็ทำตามที่เขาแนะนำครับ ตักน้ำมาใช้ประพรมรูปศีรษะสัก3 ครั้งนะครับ ย้ำห้ามดื่มนะครับ เนี่ยครับอยู่แค่นี้เองครับโอ้โหบรรยากาศเรียกว่าดีมากและโชคดีมากครับ ได้เจอของในตำนาน นี่ครับ นี่ก็คือทางขึ้นถ้ำนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศภูเขาจริงๆครับ ที่แห่งนี้ก็มีหน่วยงานหลายหน่วยงานเข้ามาบูรณะและช่วยกันบำรุงพุทธศาสนานะครับ ซึ่งในโบสถ์แห่งนี้ก็คือหลวงพ่อหนุนดวง อายุอยู่ที่ 900 กว่าปี เกือบ 1,000 ปี ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ไม่ควรพลาดที่จะมานะครับ